อบอุ่นมากๆ
ครับผม
สำหรับ ตอนนี้มะขึ้นมารอเวทีแล้ว เราไม่ทราบว่าจะมี เป็นเรียงลำดับหรือเปล่ามาผมไม่ไม่ทราบ ม้าบอกว่าปรากฏว่าไม่มีใครให้มีใครจะให้อะไรม้าไหมครับ อ่าถ้ามีเชิญครับเรียงแถวเข้ามา อ้าว ครับตอนนี้นะครับก็ถือว่าถ้าเป็น ภาษาแบบเราก็จะเรียกว่า มาแสดงมุทิตาจิตให้กับม้า นะครับ กับพวกเรานะครับแล้วก็หลายๆท่านมาด้วยความตั้งใจ ขอให้ม้านะครับสุขภาพแข็งแรง สำหรับ ช่วงนี้เป็นช่วงมอบของให้ม้านะครับของถือว่าเป็นสิ่งแทนน้ำใจให้กับม้าของเรานะครับแล้วจะมีช่วง ที่จะ หนึ่งช่วงที่เป็นการมอบรางวัลในช่วงแรกๆนี้ถ้าเกิดน้องไรอันขึ้นมาก็อยากให้ทุกท่านได้ชมกันอยู่ที่โต๊ะนะครับอย่ามาออหน้าเวทีนะครับแล้วก็ อันนี้แม่ดาฮ่องกงฝากมานะครับปรบมือให้กับแม่ดาที่อยู่ฮ่องกงด้วยครับผม หวังว่าภาพตรงนี้จะถึงแม่ดานะครับขอบคุณมากๆ อันนี้ครับเป็นตัวแทน ครับทุกคนมาด้วยความรักครับผม ครับ ทีหลังรู้ว่าเรายังเด็กอยู่ก็อย่าเอาอะไรของหนักๆมาสิ ครับอย่างที่ผมเรียนไว้ขออนุญาตบอกกล่าวเสริมเติมตรงนี้นะครับในช่วงของน้องไรอันนะครับก็จะให้น้องร้องไปสักช่วงหนึ่งนะครับแล้วจะมีช่วงให้ขึ้นมามอบรางวัลกันก็เรียงแถวกันมาแบบนี้ครับก็มากันทีละคนถ่ายรูปกันคนละรูปแล้วก็เวียนกันไปนะครับ ขอบคุณแม่ๆนะครับขอบคุณ แม่ๆ มาแล้วนี่คือพ่อและแม่ของน้องไรอันครับปรบมือด้วยนะครับ อยู่ดูแลกันนะครับอยู่ค้ำจุนกันตลอดไป นะครับ สิ่งใดๆก็แล้วแต่นะครับไม่เกินความรักความผูกพันนะครับเงินทองอาจจะมีค่าแต่ว่าความรักความผูกพันนั้นมีค่ายิ่งกว่าเงินทองมากมายนักนะครับอาเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งนะครับนี่คือครอบครัว เราจะเรียกว่าทุกคนคือครอบครัวนะครับขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วย นะครับ ขอให้แม่อยู่เป็นร้อยปีใช่ไหมครับ เอาสักร้อยกี่ปีดีนะ ร้อยยี่สิบปีเนาะแม่เนาะ เอา เอาได้ครับร้อยยี่สิบปี เดี๋ยวถ้าเกิดถึงใกล้ๆร้อยยี่สิบปีเราจะต่อวีซ่าให้อีก ขอบคุณนะฮะขอบคุณทุกกำลังแรงใจ นะครับ ความจริงแล้วเรา ถือว่าเป็นครอบครัว เราอยู่คู่กันมาโดยตลอดให้กำลังใจกันมาโดยตลอด ขอบคุณแม่หม่อมด้วยนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ คนไหนมามีมีของมาให้จ้ะ ยังไงแม่ อ๋อเป็นของรางวัลจากหม่อมหลวง ยุพดีสิริวัลประมือด้วยครับผม นี่นะครับนี่ ไม่ธรรมดานะครับระดับหม่อมนะครับก็เอามาให้ส่วนพวกผมนะเคยได้จากหม่อมเหมือนกันจะเป็นหม่อมเหยินแต่ตอนนี้บวชไปแล้วตอนนี้ยังไม่สึกเลย ครับผม
โดนคนเดียว